สวัสดีจ้าพี่น้องพ้อกันอีกแล้วกับป้าสายกินเลาะเกาะไต้หวันมื้อนี้ป้าสายสิมาเสนอเมนูกุ้งอบวุ้นเส้นพี่น้องเฮ็ดกินง่ายๆเฮ็ดกินอยู่เฮือนอยู่ซ่านเฮาบ่ต้องเพิ่งหม้ออบพี่น้องเอากระทะเฮานี่ล่ะเอากระทะบ้านๆเฮานี่ล่ะพี่น้องเฮ็ด มีอันฮอดอันวิธีพี่น้องผู้ใดสนใจไปเบิ่งเด้อจ้าพี่น้องมามาพี่น้องมา มากินนำกันพี่น้องกินรสจัดหลายร่างกายก็สู้บ่ไหวพี่น้องมาเปลี่ยนเมนูอาหาร กลมกล่อม แซ่บนัว เส้นเหนียวนุ่มพี่น้อง หอมๆพี่น้อง กินฮ้อนๆใหม่ๆแซ่บๆอากาศหนาวหนาวพี่น้องบ่แน่เด้อัน วันศุกร์นี่อาจจะมีหิมะตกคันแม่นเขาบ่ตัวเนาะ อืม เส้นเหนียวนุ่มครับพี่น้อง แซ่บ กุ้งพี่น้อง กุ้งผ่าหลังแล้วเรียบร้อย อืม บ่ต้องไปซื้อเพิ่นเฮาก็กินหากินได้พี่น้องอยู่ในไต้หวันนี่ บ่มีหม่องซื้อก็แล้วกันพี่น้องกุ้งอบวุ้นเส้นนี่ต้องเฮ็ดเอง อืม กุ้งหวานหวาน เฮ็ดสามก้อนพี่น้อง กินได้สองคน อืม เส้นเหนียวนุ่มครับพี่น้อง คันผู้ใดบ่มักอัน เส้นออกดำแห้งก็บ่ต้องใส่ซีอิ๊วดำหลายเด้อพี่น้องเด้อ บางนั้นป้าบอกวิธีป้าลืมเว้าถึงซีอิ๊วดำเด้อพี่น้องเด้อขอโทษหลายๆ ป้าเว้าถึงแค่ว่า ซอสอัน ซีอิ๊วขาวกับซอสอันหอยนางรมลืมบอกไปว่ามีซีอิ๊วดำพี่น้องโทษหลายๆเด้อ อืม แซ่บแห้งพี่น้อง เฮ็ดให้พ่อให้แม่เฮากินผู้เฒ่า กินอันวุ้นเส้นนี่ถือคิงตัวพี่น้องแขวบ่ค่อยดี อืม เส้นเหนียวนุ่ม แซ่บอีหลีพี่น้องหอมหอมหอมสมุนไพร หอม สุแนวล่ะกลมกล่อมเลย อืม กินเผ็ดกินเค็มหลายทุกมื้อหลายร่างกายสู้บ่ไหวเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เปลี่ยนอาหารแหน่ มันหนาวป้าบ่ไปสวน สองหมู่แล้ว ต้นหอม อืม ขิงป้าก็กินได้พี่น้อง มันแซ่บ อืมขิงที่เฮากัน ทอดก่อนใส่เครื่องลงไปโอ้ยแซ่บคัก อืมป้ากินหมดทุกแนวเลย ขิง นี่อันหมู หมูสามชั้นหมูติดมันพี่น้อง น้ำมันมันก็สิออกมามันก็วุ้นเส้นเฮาสิบ่ติดกระทะพี่น้อง อืมแซ่บ
中国大陆电商大亨马云，自从去年十月份最后一次公开演说之后，就消失两个月，不止缺席。
เส้นเหนียวนุ่มเหนียวนุ่มครับ เหนียวนุ่มเหนียวนุ่ม
It's important for people to know that boats can be dangerous, and that's why we enforce the Water Safety Act as strictly.
จ้าพี่น้องคลิปนี้ป้าสายก็ขอ ยุติไว้ซ้ำเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะย่านมันยาวเกินไปเดี๋ยวนี้พยายาม save เวลาอย่างคักเลยพี่น้องบ่ให้มันยาวเกินไปย่านพี่น้องเบื่อเนาะ พี่น้องก็เข้ามารับชมแล้วยังสิมาเบิ่งโดนๆก็เกรงใจนะพี่น้องจ้าพี่น้องคันถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ป้าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้าพี่น้องพ้อกันอีกแล้วกับป้าสายกินเลาะเกาะไต้หวัน มื้อนี้ป้าสายสิพาพี่น้องมาเฮ็ดกุ้งอบวุ้นเส้นจ้าพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆบ้านๆตามสูตรของป้าสายนี่ละ ผู้ใดก็เฮ็ดได้พี่น้องมาเบิ่งส่วนผสมเลยพี่น้องว่ามีหยังแหน่ วุ้นเส้นพี่น้องป้าใส่ สามก้อน สามก้อนกินได้ประมาณสองคนนี่แหละพี่น้องป้าแช่ให้มันนิ่มแล้ว ประมาณสิบห้านาทีเนาะ ให้มันสะเด็ดน้ำแล้วพี่น้อง บัดนี้ ส่วนต่อมาก็คือกุ้งพี่น้องล้างสะอาดเอาหนวดเอาหยังออกเรียบร้อยผ่าล้างแล้วพี่น้อง ตัวนี้ก็คือ หมูสามชั้นพี่น้องป้าสไลด์ดีๆแล้วเอาไว้ทว่างร่องกระก้นกระทะพี่น้อง บ่ให้มันติดกระทะ แล้วก็ส่วนผสมต่อมาพี่น้องมีขิงซอยพี่น้อง ต้นขึ้นชายหัวขึ้นชายแล้วก็อันหัวผักซี่พี่น้องผักซี่จีนน่ะนะโค่นมันพี่น้อง อันเอาไว้ผัดให้มันหอม แล้วก็อัน อยู่นี่เพิ่นเอิ้นเชียงกูเนาะอยู่บ้านเฮาก็สิเห็ดหอมน่ะพี่น้องอืมเนาะ บัดนี้ต่อมาก็สิกระเทียมสับพี่น้องแล้วก็ต้นหอมพี่น้อง บัดนี้อันเครื่องซอสต่างๆป้าเอาร่วมกันแล้วพี่น้อง ก็มีซอสหอยสองสองช้อนโต๊ะพี่น้อง อ่าซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะพี่น้อง แล้วก็อันน้ำมันงา ป้าหยดลงไปแล้ว เพื่อเสียมาไว้คลุกเข้ากับอัน วุ้นเส้น ซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะเนาะน้ำมันหอยสองช้อนโต๊ะ แล้วก็ไอ้ ผงชูรสนะพี่น้องคันผู้ใดบ่ใส่ผงชูรสก็ใส่อ่า อ่าคะนอแม่พี่น้องคะนอหมูน่ะนะเขาเอิ้นอิหยังรสดีเนาะพี่น้องเนาะเออป้าสายก็เอิ้นบ่ถือขอโทษขออภัย แล้วก็สิมีอ่าพริกไทยพี่น้องบ่าว่างให้เบิ่งเนาะป้าพี่น้องไปเบิ่งวิธีเฮ็ดเลยจ้าง่ายๆพี่น้องบ่ได้ยาก ตั้งไฟแล้วใส่น้ำมันลงไปจักหน่อยเพื่อป้าสิทอดอัน ขิงเนาะพี่น้องเนาะกับไอ้ ขิงแล้วก็ไอ้ เห็ดหอมพี่น้อง ผัดให้มันหอมๆซะก่อนพวกอันเครื่องอัน หอมทั้งหลายแลพวกโค่นไอ้ขึ้นฉ่าย โค่นขึ้นฉ่ายพวกโค่นผักชีอันนี้ขิงพี่น้องผัดขิงก่อน อันนี้ขิงเนาะผัดให้หอมๆก่อนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้อบดอกพี่น้องเฮาใส่กระทะพี่น้อง ใส่กระทะ ผัดตัวนี้ให้หอมก่อนพี่น้องแล้วเฮาจังอัน ตามด้วยอันโค่นคืนฉ่ายกับอันโค่นผักชีจ้าพี่น้องเฮาผัดอัน พวกไอ้ ขิงพวกไอ้ เครื่องหอมทั้งหลายแลแล้ว บัดนี้ก็ใส่หากผักชี ใส่อันตัวคืนฉ่ายลงไปพี่น้อง ผัดอีกจะข้าวให้มันหอม บัดนี้ก็ตามด้วยอัน กระเทียมสับพี่น้องกระเทียมสับนี่ใส่สุดท้าย จ้าพี่น้องพอเฮาผัดกระเทียม ได้ดีได้หอมแล้วบัดนี้เฮาก็สิมาวางอันเลี้ยงพวกกุ้งพวกไอ้หมูได้พี่น้องเลี้ยงลง เอาหมูมาเลี้ยงบัดนี้พี่น้อง จ้าพี่น้องหมูก็เลี้ยงแล้วจิบเกลือลงไปจักหน่อยแล้วพี่น้องเด้อเพราะว่าหมูเฮาบ่ทันได้คลุกอิหยังเกลือเกลือจิบลงไปหน่อยนึงเพื่อความแซ่บนัว เพื่อความแซ่บนัวบัดนี้ก็กุ้งเลี้ยงเลยพี่น้องกุ้งเลี้ยงเลยจ้าเพื่อนๆหลังจากกุ้งเลี้ยงเรียบเรียบร้อยแล้วเฮาใส่อันวุ้นเส้นเลยพี่น้องวุ้นเส้นที่เฮาคลุกอันเครื่องไว้นั่นนะ ป้าบ่ได้คลุกให้เบิ่งดอกเด้อ ป้าบอกแต่ว่าใส่อัน อันใดแน่แล้วก็คลุกเอาเองเพื่อการบ่เสียเวลา วุ้นเส้นสุกไวพี่น้องกุ้งก็สุกไวคือกัน วันนี้เราเอาอันฝากระทะครอบเลยพี่น้องฝากระทะ จ้าเพื่อนๆหลังจากอบไปได้ห้านาทีแล้วเรามาเปิดฝาใส่อัน ต้นหอมเลยพี่น้องใส่ต้นหอม ใส่อันขึ้นฉ่ายของเราเลยจ้า แล้วก็ปิดฝาอีกสองนาทีพี่น้องจ้า ปิดฝาอีกสองนาทีพี่น้องสุกแล้ว โรยด้วยพริกไทยจ้ะพี่น้อง ซิดด้วยน้ำมันงาแค่นี้ก็จบแล้วพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟจ้า กุ้งอบวุ้นเส้นของเราพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า เป็นไงพี่น้องน่ากินบ่เส้นนุ่มๆเหนียวๆแซ่บหอมจ้ะพี่น้อง